มีโอกาสเจอกันน่ะถือว่าเป็นบุญวาสนา มีโอกาสคบหาถือว่าโชคชะตาฟ้าลิขิต มีโอกาสทำสิ่งดีๆร่วมกันน่ะถือว่าเป็นกัลยาณมิตร เพราะหลายคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ล้วนแล้วมีหลายรูปแบบ บางคนเข้ามาเพื่อเป็นของขวัญ บางคนเข้ามาเพื่อเป็นบทเรียนทำให้เราฉลาดมากยิ่งขึ้น บางคนเข้ามาเพื่อจะเป็นมิตร แต่บางคนกลับเข้ามาเพื่อจะเป็นศัตรู แต่ทั้งหมดล้วนแล้วเป็นครูสอนให้เรารู้ว่าการดูคนคบคนน่ะเป็นสิ่งสำคัญ จงอย่าคบคนเพื่อหวังผลประโยชน์ เพราะคุณจะไม่รู้จักคำว่ามิตรภาพอีกเลย